Coming like a Hellcat.
สวัสดีกันด้วยนะจ๊ะเย้ อ่ะ นี่เป็นไงล่ะ <laughs> เปิดมาฝนตกเลย ดีงามพระรามเก้าจริงๆกดเลย <laughs> ไปวันนี้ จะตกต่อไปวันนี้ ฝนตกครับฝนตกโอ้โห รู้เป็นเพราะ texture หรือว่าวันนี้นะไป วันนี้เราไปทำฟาร์มกันดีกว่านะฟาร์มอีกแล้วนะคลิปนี้คิดไปสามนะฟาร์มเฮ้ยแต่เรามาทำฟาร์มนี่ไงเออนี่ นั่นน่ะ <laughs> ชอบเขตทะเลทรายนะ <laughs> ผมไม่รู้ว่าฝนเนี่ยเป็นเพราะ texture ผมหรือเปล่านะ ไป เราก็จะเออ ไปไปเอาเมล็ดพืชเมล็ดพันธุ์กันดีกว่า อ่าฮะ เราย้ายถิ่นฐาน ร้อยเปอร์เซ็นต์แล้วนะจ๊ะ <laughs> อันนี้อะไรเนี่ย แตงเหรอ เออ <laughs> น่าใช่ปะ เอาหมดครับเอาให้หมด เพราะเราจะย้ายถิ่นฐานกันแล้วถ้าถามว่าเอาไว้เป็นพวกความสวยได้ไหมมันก็ได้แหละแต่ว่า ไม่ดีกว่า นี่โปเตโต้ จริงๆผมก็มีโชคลาภนะแต่โชคลาภมันอยู่ในนี้อ่ะ มันจะได้เออนั่น <laughs> เป็นไงล่ะนี่แหละคือข้อเสีย อ่ะ อ่ะอ่ะอ่ะขุดขุดไปเลยแล้วกัน โอเคเอาแบบนี้เลยก็ได้เฮ้ย บักแล้วอ๋อเร็วจัดนะ อ่ะ โอเคขุดเลย ฮ่า โอเค ประมาณนี้ อ่าฮะเดี๋ยวโอ้โหเยอะเนี่ยทำไปเล่นไป โอเคขุดน้ำก่อน อ่าฮะชวบชวบตึงเดี๋ยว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  เอ่อ อ่าฮะโอเค ขุดครับขุด ทะแด เดี๋ยวนะก็ ว่าลื้อตรงนี้ออกดีกว่าเอาแบบเป็นดินแบบเป็นหญ้าดีกว่า เอาตกแต่งไว้ก่อน เอ่อ ถ้าหน่อยฮ่าไปขุด แล้วค่อยวางใหม่ครับ ขุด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  เอ่อไอ้นี่เหรอ <coughs> พัมกิน โอเค อ่ะเดี๋ยววางก่อน วางเลยครับวางเอ้ยเดี๋ยว เมล็ดพันธุ์พืชผล <laughs> เราจะมากินมันเผา <laughs> กินกินแต่เนื้อเน่ามาเบื่อแล้ว <laughs> เออแล้วเดี๋ยวผมจะพาไปล่าแกะด้วย แต่ว่าแกะมันต้องทำไว้ข้างนอกเออเดี๋ยวทำโครงกรงขังแกะดีกว่า อืม น่าจะดี อ่าฮะ เอาเป็นพื้นหญ้าไปแล้วกันเนาะ อ่าโอเค บล็อกจะพอไหมพอดิมันต้องพอ เอาขุดมามันก็พอเฮ้ยอาจจะไม่พอบล็อกหนึ่งมั้ง ไม่เป็นไรครับบล็อกดินบ้านเราเยอะค่อยไปเอาในบ้าน อืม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  อ้าวเฮ้ย เป็นไปได้ไงเนี่ยไม่พอ สามบล็อก What the fuck <laughs> ไปไปไป ต้นไม้เออต้นไม้ไอ้ฟันไอ้พวกนี้ก็เอาไว้นี่แหละ <laughs> นี่เดี๋ยวก็เออเพชรผมยังไม่ได้ขุดเลยเดี๋ยวทำดาบใหม่ดีกว่า อืม เฮ้ยไม่เอาสิ เอาดินเออหนึ่งสองสามโอเคไป <laughs> จวบจวบ วางวางวางไป <laughs> เดี๋ยวนะนะ ขุดเอาไว้ตรงนี้ออกก่อน เอาเป็นหญ้าให้หมดเลยแล้วกัน ไม่รู้ว่าจะเหลือไว้ทำไม ว้าวน้ำ infinity นะโอเค อ่าฮะอ่าฮะอ่าฮะมา เรียบร้อยไป <laughs> เดี๋ยวเอาหาวันนี้ไปด้วย ย้ายบ้านแล้วขนไปให้หมด เต็มลืมดูกำ โอเคเออมีแตงโมเออใช่เราไม่ได้ปลูกแตงโม <laughs> มีมีเมล็ดแตงโมเราไม่ได้ปลูกแตงโม <laughs> ขุดออกไปแล้ว เก็บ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  ขนมปัง เนี่ยนะ ขนมปังขนมขนมขนมปังเฮ้ยขยม ขนมปังให้ค่าอาหารด้วยอะไรเกือบสามหลอดอืม พอได้ อ่าฮะ เราก็จะไม่เอาอะไรไปมากแล้วกัน ไอ้พวกนี้ก็ <laughs> ทิ้งไว้นี่แหละ เดี๋ยว ไม่น่าเลยเนี่ยเนี่ย ผมชอบจะเอาไปใส่ เดี๋ยวไปนั่งชุดเกราะ เออ เอาไอ้นี่ไปด้วย ปืน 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 ถึงแม้ว่าเราจะไม่ได้ใช้ปืนกันเลยก็เถอะ เออ เอา เดี๋ยว เดี๋ยวผมมาท่านนอกรอบแล้วกัน อืม เอามันไปกินด้วย เออ ไป วันนี้เรามา What มืดแล้วเหรอเนี่ย ว้าว ไป เรารีบไปดีกว่า มันมืดแล้ว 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 เออ <coughs> เดี๋ยวนะ ผมเอาไอ้นี่ไปด้วยดีกว่า ขุดครับขุด เฮ้อ อ๋อ ไม่ ตกใจหมดเลยนึกว่าของหาย <laughs> ไป ขุดครับขุด ขุดเดี๋ยวเอ้ย สแลบมาได้ไงล่ะเนี่ย โอเค ไป เอ้ย ถ้ามันเป็นอย่างนี้เราก็เอาอย่างอื่นไปได้ดิ เฮ้ย บ้านะ อ่ะ โอเค เอาเก็บก่อน นั้นก็แสดงว่าเราย้ายได้เลยสิ <laughs> ว้าว ฮะ อุ้ยแหลกเลยอะ โอ้โห ทุบทีนี่แหลกเลยอะ เออ เขานึกว่ามันแบบปูมแบบปูมออกมาเลย <laughs> โอเค <laughs> โอเค เรียบร้อย เดี๋ยวผมค่อยมาจัดระเบียบกันทีหลัง ผมคงไม่จัดในคลิปหรอก เพราะมันนานมาก จริงๆไอ้พวกนี้เราก็คราฟเอาได้นะ แต่เราจะเอาไปด้วย <laughs> โอเค ไอ้พวกเนี้ย เอ่อ นุ่มนวลเหรอ เนมแท็ก ไอ้นี่ เออ ผมไม่เอา <laughs> ผมไม่เอาไปเยอะเดี๋ยว <laughs> เฮ้ย ไดมอนด์ เดี๋ยว เอา diamond ออกมา อ่ะ diamond เหลือหกอัน หกอันเลยจริงๆ น้อยมาก โอเค มีเนื้อ มีขนมปัง มีกระดูก เออ <laughs> กระดูกเราหาได้ทั่วไปแล้วปะ เออ แล้วผมทำที่ไอ้นั่นไปแล้วนะ ที่อะไรวะ นั่นนะพี่ อ่ะ ลืมละ นะ <laughs> ผมทำที่สังหาร monster แล้วก็ไปเจอเหมืองร้างมาพอดีเลย โคตรโชคดีแบบ แบบลงไปแบบเจอเหมืองร้างเลยอะ <laughs> นี่นี่แล้วผมพาไปดูนู่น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 อะไรวะ เห็นไหมเนี่ย อ่า นั่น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  โอ้โห อ้ายพี่ทำไมพี่เยอะจังเลยล่ะ ไปไปไปวิ่งกันวิ่งกัน ไปที่ของเราเดี๋ยวสวัสดีเพื่อน สวัสดีสวัสดี โอ้ยเฮ้ยสปอนอันหน้าเลย เฮ้ยบ้าหน้านี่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  เดี๋ยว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  เราขึ้นหนีพี่บี้กัน มาสิมาสิมาสิ อ่ะลงไปยังวะเออนั่นนั่นนั่นแหละ น่าเหลือแต่หัว ลงไปสิ ลงไปลงไปฮัลโหลฮัลโหล เนี่ยฮะผมก็นะผมก็ยืน เอ เอฟ เค อยู่ตรงนี้แหละอืมง่ายดิ โอ้โหฝนยังตกอยู่เลย แล้วที่ทำไมผมไม่ยืนอยู่อ๋อผมจะปั๊มด้วยไงแล้วประเด็นน่ะไอ้พวกเหรียญพวกเหรียญแบบเหรียญทองเหรียญเงินเหรียญทองแดงอะไรเงี้ยมันไม่ไหม้ไฟเว้ยพอมันไม่ไหม้ไฟมันก็จะเด้ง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 อยู่ในลาวา แล้วผมก็จะลงไปเอายังไงอะผมลงไปเอาไม่ได้ เออใช่เดี๋ยวเราไปหา obsidian เนี่ยอืมเดี๋ยวแต่ก่อนเลยทำฟาร์มก่อนเราเป็น farmer เว้ย เราเป็น farmer farmer โอ้โหฝนเนาะฝนโอ้โห นี่มันทำผมแหลกได้เลยนะ เดี๋ยวปะ เปิด อ่ะเราเราไม่นอนดีกว่าฝนไม่ได้หยุดตก ไล่หางขาวก็ยังไม่ได้แก้เลย โอเค อ่าฮะเรียบร้อยหยุดไหม หยุดสิ หยุดแล้ว เอ้ยเดี๋ยวนะเดี๋ยวผมเอาไอ้นี่ไปวางก่อน เออเอาไว้ตรงนี้เลยกัน เอ๊ะแม่เอาไป Diamond Diamond โอเคเราทำอะไรต่อนะเออใช่ผมจะพาไปดูผมยังไม่ได้สำรวจ เออใช่น่ะเนี่ยเห็นไหม พอพอนึกหาอะไรได้แม่งก็จะทำจะทำนั่นแหละ โอเคป่ะ ไอ้พวกนี้เหรอเออเดี๋ยวนอกรอบนอกรอบนอกรอบ เก็บไว้ก่อนไป เราไปตะลุยเหมืองว้างกันดีกว่าทอชทอชไม่น่าพอไป เดี๋ยวเราห้องนอนไงสวัสดีเพื่อน เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว อืมนั่นไงเหรียญ เห็นไหมเหรียญมันไม่ไหม้อ่ะ ไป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  ผมยังไม่ไปสำรวจเลยเหมืองร้างเนี่ยผมทำไม่นี่ก่อน ถัดแดงนี่มีเลวินเนี่ยเอาเอากำลืมปิดเฟซเอา สักครู่ครับสักครู่สักครู่สักครู่ ลืมปิดเฟซได้ไงเนี่ย อ่าโอเคโอเคโอเค โอเคมาละ นี่ฮะผลผลิตที่ได้ ทำเล่นไปเอ่ออันนี้แกะล่วงมาตาย นี่ เลวิน แล้วเหมืองเหรอเหมืองเหมืองน่าจะอยู่ ไม่ใช่ละ เหมืองน่าจะอยู่แถวๆนี้ละมั้งเดี๋ยวนะมันอยู่ไหนวะผมก็ลืมแล้วเหมือนกัน เหมืองมันอยู่ไหนเนี่ย เดี๋ยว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 นะเดี๋ยวนะเดี๋ยวนะ เจอเหมืองร้างอยู่ไม่ใช่เหรอ เหมืองมันอยู่ไหนแล้วเนี่ย เอออ่ะ ยังมันเดี๋ยวเดี๋ยว ผมลุยอันนี้ก่อนแล้วกันเดี๋ยวค่อยไปเอาเหมือง ไปขุดเหล็กกัน ยิ่งขาดแคลนอยู่ ผมขาดแคลนเหล็กมากเลยจริงเดี๋ยวนะ เออใช่แล้ว part หน้า part หน้าเออ part หน้าใช่ผมบอกว่าผมจะนั่นนี่ผมบอกผมจะเอาปืนนี่ โอ้โห เยอะไปนะพี่ แม่ พี่อยู่กันเป็นแก๊งเลยนะเราผมมีคนเดียวอะ จริงๆผมอยากชวนเพื่อนมันเล่นด้วยนะ แต่ผมไม่รู้ว่าคอมมันจะรับไหวหรือเปล่ามันเป็น mod pack เว้ยเหี้ย อะไรกันเนี่ยบ้านะ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวกินก่อนเลยไง อันตรายครับอันตรายอันตรายเนี่ยรู้ว่าอันตรายแต่ก็ยังลงมา เอาสิเอาสิเอาสิ อ่าอ่า อ่า ดาบผมแรงกับปืนอย่างเงี้ยผมพูดเลยจริงๆ ดักหัวได้เหรอ สวัสดีเพื่อนเดี๋ยว ผมเอ่ออุดน้ำก่อนอุดน้ำอุดน้ำ อุดสิอุดสิ ช่วยด้วยตำรวจโดนล้ม อุ้ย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 ลงมาจากไหนกันเนี่ยอุ้ยอุ้ย ลงมาจากไหนกันวะ โอ้โหแม่งเอ้ย ลงมาจากข้างบนเลย ดาบไม่เล่นชานเวลไม่พออีกกำ อืม โอเคเวลยี่สิบละ เดี๋ยวนะ น้ำอะไรวะเนี่ย ฮ่าฮ่า มาพวกหนุ่มๆหนุ่มๆทั้งหลาย <laughs> เมื่อกี้ยังขอให้ตำรวจช่วยอยู่เลย <laughs> บ้านะ <laughs> โอเคขุดกัน ทองทอง ทองนี่เราไม่รู้ <laughs> เราไม่รู้ว่าเราจะทำอะไรนะแป๊บนึงนะ เออทองทองเอาไปทำอะไรได้มั่ง โอ้โหบล็อกทองเวน <laughs> อ๋อเอาไปหลอมอ๋อ มันไปทำ อะไรได้เนี่ย อุ้ยเยอะไปแล้วนะพี่พี่ๆเนี่ย โอ้โหโอ้โห อะไรนี่ผมไม่ผมไม่รู้จะเก็บไปทำอะไรนะมัน จะ โอ้โห ใช้ประโยชน์อะไรไม่ค่อยจะได้นอกจาก นอกจากทำท็อตอย่างเดียวเลยจริงๆ แม่นี่มันที่ฟาร์มซอมบี้เลยนี่ <laughs> โอเคอ่ะเดี๋ยว แป๊บหนึ่งคันตากำ เอ้ย มาได้ไงเนี่ย กินอาหารก่อน ไป โอเค ถ่านเออถ่าน ถ่านขุดอ่ะขุดไปด้วยก็ได้ ที่ผมชอบขุดถ่านเนี่ยเพราะว่า ขุดถ่านที่ วาย สิบสอง นะส่วนมากนะผมจะเจอเพชรตลอดเลยเพชรอยู่ใกล้ๆถ่าน เหมือนแบบคนสร้างแบบแม่งทำแบบยังไง <coughs> แบบ ทำให้เราแบบเห็นคุณค่าของถ่านอะไรเงี้ยถึงแม้แบบว่าเราจะรวยถ่านอะไรประมาณนี้อืมอันนี้มโนขึ้นเองนะไม่ต้องสงสัย <laughs> มโนครับแต่ผมก็เจอบ่อยนะ ไป เดี๋ยวนะ ผมว่าเราหลุดคอนเซปต์แล้ว <laughs> ไปกลับเดี๋ยวค่อยสำรวจเออวันนี้ทำฟาร์ม <laughs> อย่า เดี๋ยว part นี้นะผมจะตั้งชื่อคลิปว่า นึกชื่อคลิปไม่ออก <laughs> จริงๆว่าผมไม่รู้ว่าทำอะไรแหละ <laughs> ทำแม่ง <laughs> นี่ผมขี้ลืมจริงผมก็จะทำฟาร์มแท้ๆบ้าเอ้ย ไป กลับกลับกลับ กลับทางไหนวะ อันนั้นนั่นแน่อันนั้นนั่นนั่นแน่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  <laughs> มาเอ้ย เฮ้ยมาจากไหนวะเนี่ย นายพวกนายมาจากไหนกันเนี่ย พวกนายจะเยอะเกินหน้าเกินตาไปแล้วนะ อ่าฮะอ่าฮะ อืมอืม <laughs> ก็ถือว่าถือว่ามหาเวลเอ็น เอ็นชานดาบไปในตัว <laughs> ว่าจะตายห่า ไปขึ้นดีกว่า โอเคไป ผมมาจากข้างบนนี่นะ Gravel นะ Gravel เราไม่ใช้อะไรอยู่แล้ว หรือหาเลย <laughs> ผมไม่รู้แล้วมันทำอะไรได้ <laughs> ไป นี่เออเอาเหรียญไปด้วยจะได้ไปคราฟถุง ผมอยากคราฟไปโต๊ะคราฟนั่นได้มากเลยนะจริง แต่มันคราฟไม่ได้อะหรือว่าจะให้ผมเสกแล้วเอามาคราฟ <laughs> เฮ้ยไม่เอาไม่ได้ บ้า เอ๊ะ ไอ <laughs> ติดบั๊กประตูเวน เอออ่ะได้ประมาณนี้ <laughs> อ่าฮะอ่าฮะแวบ โอเคโอเคเออ อ่ะเรา <laughs> เนี่ยพื้นที่น้อยใช้สอยอย่างประหยัด <laughs> ทุเรศมากเลย <laughs> อ่ะโอเคอ่ะเผาเผาเผา <coughs> อ่ะเก็บรวมไปก่อนนะอืม จัดซะหน่อยอ่ะโอเค ทีนี้ก็ถัง เหล็กเหรอ อ่าฮะ stick stick เอ้ย โอเคแวบแวบ เราทำ hole holy shit ไม่ใช่ละ อ่าฮะ โอเคไป เราได้ถังมาแต่ไหนวะ ไปไปเอาไปเอาน้ำดีกว่า เราต้องมาปลูกปลูก ปลูกพืชผัก ปลูกพืชพืชผักสวนครัวว้า พืชผักสวนครัวในรั้วบ้านฉันไงเนี่ยวะ ผมเอามาจากตอนเรียนในพืชผักสวนครัวรั้วบ้านฉันเนี่ย หนึ่งสองสามสี่ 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 ตรงนี้หรือเปล่า ตรงนี้หรือเปล่า หนึ่งสองสามสี่หนึ่งสองสามสี่หนึ่งสองสามสี่ นะหนึ่งสองสามสี่โอเคหนึ่งสองสามสี่นะ เป็นอย่างนี้เองเหรอเนี่ยโอ้ my god อ่าโอเค เดี๋ยวเราค่อยเอาฟักทองมานั่นแล้วกันนะอืม เฮ้ย ไม่เห็นตรงนี้หรอก ว้าว นี่ นี่ผมเพิ่งเห็นนะเนี่ยว่ามันแบบเนี้ย <laughs> ก็สวยดี มั้ง มันก็สวยนะ แต่อย่างนี้ไม่สวยเลย ไม่สวยเลย โอเค แท้แด จะมืดเดีย บ้า บ้าบอยไม่ใช่ ผมว่าเราทำ เราควรจะทำน้ำ infinity ไว้ในบ้าน ใช่ ใช่ ไป ไปเอาน้ำดีกว่า ผมอยากสร้างเป็นคุกนะจริง แต่ผมชอบ <laughs> อะไรฮะ ไม่ต้องสงสัยเลย เล่น เล่น mod นี้ก็ติดมาจาก The Walking Dead นะฮะ <laughs> กำแพง กำแพงแบบนี้มันก็เหมือน The Walking Dead นะ แต่ว่ามันไม่มีลาวาแค่นั้นเอง อืม ฮะ <laughs> เอาอะไรมากกับ Minecraft โอเค เออ เดี๋ยวนะ ของ โอเค ของ ของ กระเป๋าอยู่ไหนเนี่ย กระเป๋า โอเค เรา เออ ผมชอบปลูกไอ้ห่านี่มากเลย <laughs> ผมไม่รู้เหมือนกันทำไม <laughs> นะ ปลูกอะไรด้วยข้าวโพดเหรอ ข้าวโพดอะไรเนี่ย เมล็ดฟักทอง เออ เดี๋ยวนะ ข้าวโพด อ่า อ๋อ ไอ้นี่ โอเค ไอ้นี่คือเมล็ดข้าวโพด เฮ้ย เฮ้ย มา ปลูกข้าวไว้ต้นหนึ่งกันนะ <laughs> โอ้ ปลูกของที่ต้องใช้ไว้อย่างน้อยอะ ไอ้ของไม่จำเป็นเรื่องของที่ชอบมันนักหนา <laughs> นั่นแน่ เริ่มมากันแล้วเหรอดู โอเค อ่าฮะ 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 ว่าเราต้องขยายแปลง ผมว่าเราต้องเอาไปนั่งข้างนอกแน่ๆเลยนะเนี่ยดูทรงแล้ว ใช่ เดี๋ยวผมว่าเดี๋ยวเราไปทำรั้วกัน แล้วก็ปลูกข้างนอกเอาแบบใหญ่ๆเลยฮะ คำถามคือมันต้องมีรั้วจริงๆไหม ไม่ฮะ มัน มันไม่จำเป็นต้องมีรั้วก็ได้ <laughs> แต่ผมอยากทำไง เออนี่ ทำไว้สักตรงนี้ก็ได้ อืม เดี๋ยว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  เอาน้ำ infinity มา แต่ก็ไม่ว่าง เออ นี่นะผม <laughs> ผมอัปเดตตรงนี้แล้วไปด้วยเนี่ย สี่ทิศแล้วฮะ ผมกลัวพวกซอมบี้มันขุด ผมไปทำนอกรอบนะ ถ้าผมมาทำให้ดูเกรงว่ามันจะนานแล้วผมก็ ไฟกับพวกพี่ๆเขาสนุกพอตัว ทันเดสวัสดีเพื่อน หวัดดีหวัดดีหวัดดี <laughs> ไงเพื่อนไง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 ว้าเยอะละ ลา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 อุ้ยตัวแตกก่อนลงมาฮั่นแน่ ไงบ๊อบนายถือประตูมาเลยเหรอเนี่ยนายไม่ถือเพชรมาให้ฉันบ้างอะ ฉันอยากได้เพชรนะจริงๆอ่ะ <laughs> โอเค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  <laughs> เฮ้ยนี่ซอมบี้มันขุดเหรอเนี่ย นี่เห็นไหมเดี๋ยวนี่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 เห็นไหมเห็นไหม เห็นไหมมันไม่มันไม่โดนเผาไว้เลยพวกเนี้ย อย่างน้อยใน minimap มันก็เยอะนี่หว่าหายไปไหนหมด สวัสดีเพื่อน สวัสดี จะทำอะไรกันอะ <laughs> เอาครับคลิปนี้ก็ <laughs> คลิปนี้ก็จบถึงแล้วนี้เนาะไม่ไม่มีอะไรมากเลย มาเป็นจอนชาวไร่แต่ก็หลุดคอนเซ็ปต์ของจอนชาวไร่อีกแล้ว ฮะหลุดอีกแล้ว <laughs> ซอมบี้มันตาบอดเนี่ยยังมองไม่เห็นจริงอะ <laughs> คลิปนี้ก็มีแต่เพียงนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้ด้วยเด้อให้อย่าลืมกดกระดิ่งด้วยล่ะคลิปใหม่ๆมาจะแจ้งเตือนนะจ๊ะ สำหรับ part นี้ <laughs> มีแค่เท่านี้ละจ้ะไปแล้วจ้ะบาย.